ที่ร้านเรานี่ก็จะจำหน่ายผ้าทอพื้นเมืองสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นของพื้นที่เลยนะเลยนะคะ ก็จะมีงานของต่างจังหวัดบ้างที่ประปรายอยู่ในร้านนะคะ ก็มารับชมกันนะคะ อยากได้ซิ่นประเภทไหน ราคาประมาณไหนนะคะ ปรึกษาเราได้นะคะ วันนี้เราจะมาให้ชมซิ่นผ้ามุกสุโขทัยนะคะ ซิ่นผ้ามุกก็เป็นซิ่นที่ทอยกดอกนะคะ เป็นงานทอมือยกดอกนะคะ แต่งานเชิงเนี่ยเราเป็นงานทอยกดอกเหมือนกัน ไม่ใช่งานขนเม่น งานขนเม่นก็จะโดดเด่นตรงนี้นะคะ เชิงเขาน่าจะเสียเวลาทำเป็นเดือนนะคะ ตรงนี้ก็เหมือนกันถักทอหรือการใช้ปลายขนเม่นมาล้วงลายจากเส้นด้านล่างขึ้นสู่ด้านบน เพื่อให้เป็นลวดลายต่างๆนะคะ แต่ถ้างานพวกนี้จะเป็นงานทอมือที่ยกดอกนะคะ ทอไปทอมาพุ่งกระสวยไปมานะคะ วันนี้เราจะมานำเสนอหลายผืนหน่อยนะคะ เป็นซิ่นผ้ามุกนะคะ ผ้ามุกก็จะเป็นลูกกลมๆนะคะ เอาเป็นผืนแรกกันเลยนะคะ ราคาเบาๆที่หาซื้อกันได้ง่ายนะคะ เป็นเชิง ทอยกดอกนะคะ อันนี้จะเป็นสีบานเย็นนะคะ สีบานเย็นผ้ามุก ลูกกลมๆนะคะ ผ้ามุกลูกกลมๆสีบานเย็นนะคะ ก็จะมีหัวซิ่นสไตล์ของหาดเสี้ยวนะคะ เป็นซิ่นหัวแดงอย่างนี้ทุกผืนนะคะ ก็ ดูเชิงนะคะ เชิงจะเป็นลาย ดอกกุหลาบเวียงพิงนะคะ เป็นลายทอยกดอกกุหลาบเวียงพิงนะคะ ซึ่งถ้าเป็นรูปอย่างนี้ก็จะดูเป็นผู้หญิงหวานๆ ผู้หญิงสวยๆนะคะ ใส่ซิ่นทรงสีเข้มๆนะคะ ก็ตัวเราก็จะได้ ไม่ตัวใหญ่นะคะ ใส่สีเข้มๆนะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ นะคะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ เก็บเงินปลายทางก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท เพิ่มมาอีก ห้าสิบ บาทนะคะ เพราะว่าค่าธรรมเนียมของเราแพงมาก ในกรณีที่เก็บเงินปลายทางค่ะ ก็ผืนที่สอง จะเป็นสี สี เอ่อ สีน้ำเงินเข้ม สีน้ำเงินเข้มนะคะ ยืนพื้นด้วยสีดำ ยกดอกสีน้ำเงินเข้ม นะคะ สีน้ำเงินเข้ม แล้วก็ตัว เชิงก็จะเป็นงานทอยกดอกนะคะ ไม่ใช่งานขนเม่นนะคะ งานทอยกดอกทอไปทอมา เป็นสีน้ำเงินเข้มนะคะ นี่เลยค่ะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ นะคะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ค่ะ สีน้ำเงินเข้มนะคะ จับจองกันมานะคะ อันนี้เป็นราคากลางๆที่ไม่ ไม่แพงเกินนะคะ เป็นงานทอมือแต่ไม่ใช่ทำมือนะคะ ทำมือก็คือการทำเส้นต่อเส้นนะคะ อ่า นี่เลยค่ะ สีน้ำเงินที่มีเชิงประมาณนี้นะคะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ นี่ไม่แพงเลยนะคะสำหรับงานทอมือนะคะ ลูกกลมๆของงานทอยกดอกนะคะ สีน้ำเงินเข้มนะคะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ไปกันไวหน่อยนะคะ เพราะว่า มีเยอะมีเยอะ อันนี้จะเป็นสีออกประมาณเขียวอ่อน ยกดอกสีดำนะคะ ยกดอกสีดำสวยนะคะ ผืนนี้ก็สวย แล้วก็เชิงก็จะเป็นเชิงแดงนะคะ เชิงแดง หัวซิ่นแดง สวยนะคะ ลายเล็กๆ สีเขียวมิ้นท์นะคะ แต่เขายกดอกเป็นสีดำ เขาจะออกเป็นเขียวมิ้นท์นะคะ นี่เลย โอเคนะคะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ค่ะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ อันนี้จะออกเป็นส้มอิฐหรือโทนทอง สีส้มอิฐหรือสีโทนทอง เพราะว่าเขายกดอกสีออกประมาณเขียวๆ แล้วก็ทอด้วยสีออกอมส้ม นะคะ เชิงเขาก็สวยนะคะ เชิงก็ก็จะประมาณสีทอง ยืนพื้นด้วยสีแดงเข้ากันได้ดีเลยนะคะ กับผืนนี้ นะคะ ราคาก็ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ นะคะ บอกราคาทุกผืนนะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าคนที่ดูคลิปจบก็จะทราบว่าราคาประมาณเท่าไหร่นะคะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ นะคะ ผืนนี้ก็สวยคลาสสิก ยกดอกเนี่ย ไอตัวลูกกลมๆเนี่ยประมาณสีเขียว แล้วก็ทอออกประมาณสีส้มอ่อนๆ สีอิฐนะคะ ออกมาแล้วก็จะเป็นสีประมาณนี้ สวยงามค่ะ สีนี้สวยเลยของจริงสวยมากเลยนะคะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ จับจองกันมานะคะ อ้าวผืนสุดท้าย มาแล้วนะคะ ผืนสุดท้าย ผืนสุดท้ายนี่ก็จะออกเอ่อยืนพื้นด้วยสีน้ำตาล หรือ เปลือกมังคุดอะไรประมาณนี้นะคะ เป็น ยกดอกผ้ามุก แต่ลูกเล็กๆนะคะ มุกชะไม้ตัวนี้ แล้วก็เชิงก็จะเป็นสีอมกะปิ อมน้ำตาลเข้ากับตัวซิ่นได้ดีนะคะ ตัวเชิง ออกประมาณนี้เลยค่ะ เขาจะดูลายตาจริงๆไม่ลายตาเท่าไหร่เขาลูกเขาเล็กๆนะคะ ยืนพื้นด้วยออกน้ำตาลหรือยกดอกสีครีม ประมาณนี้เลย ยกดอกสีครีม นะคะ ช้าๆแล้วนะคะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ นะคะ และเขาจะออกสีประมาณนี้นะคะ ยืนพื้นด้วยสี สีเดียวกับสีเชิงละค่ะ สีเดียวกับสีเชิงเลย สีนี้เลยนะคะ ยืนพื้นด้วยสีออกน้ำตาลหรือสีเปลือกมังคุดนะคะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ นะคะ ครบแล้วนะคะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ทุกผืนนะคะ ก็จับจองกันมา แล้วก็สอบถามกันมาได้ แจ้ง อี พี นะคะ ท่านดู ท่านดู วันไหน อี พี ที่เท่าไหร่นะคะ ไม่ได้แจ้ง วันที่ แต่แจ้ง อี พี ในหัวข้อนั้นๆเลยนะคะ อยากได้ อี พี เท่านี้ อี พี ที่ห้าร้อยเท่าไหร่ แล้วก็ผืนที่เท่าไหร่แจ้งเรามานะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไว้ในคลิปได้เลย หรือว่าใต้คอมเมนต์ก็ได้นะคะ เราอ่านทุกคอมเมนต์นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แชร์ไปให้เพื่อนๆ เผื่อชอบเหมือนกันนะ